ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ แอมแอม แอมแอมฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะหรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับ แรม 12 ค่ำเดือน 10 นะ ปีเถาะวันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีนะครับ ที่มันตรงตามดวงชะตา นะ จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะครับนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาในอีกไม่กี่วัน อดทนหน่อย หลายคนที่มาดูดวงชะตาบ่นเงินระงมเลย โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินลำบากยากแค้น โอ้ติดขัด นะเหนื่อยมากนะบางคนเนี่ยบอกว่าหาเงินแต่ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะดีขึ้น อีกไม่กี่วัน นะอีกสัก 2-3 วันใจเย็นๆเดี๋ยวดวงชะตาคุณก็จะเปลี่ยนดีขึ้น นะครับจะดีมากดีน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน นะครับเพราะว่าหลายคนที่มาเช็คดวงชะตาอาจารย์ติดต่อมาจองคิวดูดวงเนี่ย จะเปลี่ยนหลายดวงเลยนะบางคนเนี่ยหลายคนจะรวยขึ้นนะอย่างมากมายมหาศาลเลยบางคนก็จะพ้นเคราะห์โพยภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพื้นดวงชะตาคุณสำคัญนะ ที่พยากรณ์ที่อาจารย์ทายในคลิป YouTube เนี่ย มันเป็นปลายทาง นะครับแล้วคือก็ดูว่าต้นทางเนี่ย นะคุณมีอะไรบ้าง <laughs> คุณมีบุญมีกรรมขนาดไหน นะครับสิ่งที่เหนือดวงชะตาอาจารย์ถึงบอกเสมอ ก็คือบุญและกรรมครับ นะ โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝัน ความฝันในวันนี้เนี่ยนะครับ แรม12ค่ำ เป็นความฝันบอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝันเองนะครับก็ขอให้โชคดีนะ ประสบความสำเร็จอันนี้มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่นี่ไง การนุ่งผ้าชุดใหม่เนี่ยพอดีมี FC มาถามใน Facebook นะ คือถ้าคุณชุดเนี่ยจะเก่าใหม่เนี่ยนะ เอาง่ายๆถ้าคุณซื้อมาเนี่ยนะปั๊บ ยังไม่เคยใส่เลย ก็ไว้อยู่อย่างนั้น ซื้อมาเรื่อยๆซื้อมาเรื่อยๆยังไม่เคยใส่มันยังถือว่าใหม่อยู่นะ ยังใหม่อยู่เพราะยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมแต่ถ้าคุณซื้อมาคุณใส่แล้ว แล้วคุณก็เอาไปเก็บเนี้ย มันก็ถือว่าใช้แล้ว <laughs> ง่ายๆนะอย่าไปคิดมากบางคนเอ๊ะใส่แล้วมันยังใหม่อยู่ไหมมันไม่ใหม่แล้วแหละ นะ เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับในวันนี้เนี่ย นะครับก็ฝันในแรมไอ้แม่ นุ่งผ้านุ่งผ้าในวันอังคาร มีทุกข์มาก เพราะฉะนั้นคุณที่ใส่แล้วไงใส่ไปแล้วนี่คุณเอามาใส่อีกได้ หรือไม่ต้องเปลี่ยน นะอย่างอาจารย์เนี่ยอาทิตย์เปลี่ยนหนนึง <laughs> โอ้โหตายแล้วขันกระเยอะเลย นะ แหมแต่คนเราบางทีมันก็ติดนิสัยอะนะใส่ชุด ซ้ำๆเดิมๆเนี่ยนะ ก็ได้ผ้าคีริ้วห่อทองนะแหม อันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงการสระหัวใหม่นะครับวันนี้ ชนะศัตรูใครที่มีศัตรูเยอะๆสระหัวใหม่ในวันนี้เลย นะครับจะชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษนะครับ ตัดเล็บวันอังคารเนี่ยทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ย พลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะครับแต่เสียงฝนตกนะ ฝนตกทีไร มันเข้า บรรยากาศเหลือเกิน ต้องร้องเพลงนะ ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอกินยาหรือเปล่า อย่าลืมวัดความดันด้วยนะ เธอยังมีนัดหมอที่อนามัย <laughs> รับยาช่อง3นะ แหม ฟันปลอมก็ต้องล้างให้ดีนะ เป็นห่วงเป็นใยคนแก่นะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาดูดวงชะตาเนี่ยกับอาจารย์เนี่ยสวทั้งนั้น <laughs> สูงไป นะ ก็ทั้งชายทั้งหญิงอะนะ แหมบางคนก็เกษียณนะและในช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวะเกษียณใช่ไหม หลายคนก็ นะก็ไม่ได้มีงานทำนะบางคนก็ถามว่าเอ๊ะ อาจารย์จะเลือกเนี่ยบำเหน็จเนี่ยหรือบำนาญดี นะครับถ้าคุณจะเอามาเป็นก้อนใหญ่ลงทุนเนี่ยนะ คือถ้าสมมติถ้าคุณ รวยอยู่แล้วอะใช่ไหม คุณเอามาก้อนคุณก็ไปลงทุนได้ก็แล้วแต่นะ บางคนก็อาจจะรับเป็นเงินเดือนกินไปตลอดชีวิตจนตายจากกันไปข้างนึง นะครับคือถ้าจะให้อาจารย์แนะนำเนี่ยนะ ระหว่างบำเหน็จกับบำนาญเนี่ยนะครับ ให้คุณรับบำนาญดีกว่า หมายถึงเนี่ยคือคุณมีเงินเดือนกินทุกเดือนยังไงมีแน่นอนอ่ะจนตายอ่ะ และคุณจะมีคุณค่า จะมีคนอยากให้คุณเนี่ยไปอยู่ด้วย ยุคนี้สมัยนี้ นะครับเพราะคุณมีเงินนี่ คุณก็มีเงินทักอย่างหนึ่งใช่ไหมเปรียบเสมือนคุณอาจจะเป็นตัวเงินตัวทองนะแล้วใครเขาอยากโอ้ยมาเลยญาติพี่น้องเรียกมาเลยมาอยู่ด้วยอย่างเงี้ย เวลามีค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยออกนู่นนี่นั่นไอ้ขนาดค่าน้ำค่าไฟใช่ไหม มันก็แล้วแต่นะแต่นี้มีนะบางคนเนี่ยนะได้รับเงินก้อนมาเสร็จปุ๊บ พอเงินหมดเกิดอะไรขึ้น โอ้โหไม่อยากคือ ขนาดญาติพี่น้องอันนี้มันเรื่องจริงนะเรื่องจริงนะ ไม่อยากให้อยู่อ่ะอยู่แล้วมันเปลืองข้าวเปลืองอะไรเงี้ยสารพัดแหมมัน นี่ขนาดญาติพี่น้องนะยังคิดกันอย่างนี้เลย นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำเลยนะครับว่า ข้าราชการเกษียณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจครูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะควรรับบำนาญน่ะดีที่สุดกินเงินเดือน แล้วคุณจะมีคุณค่า มีคนอยากจะแย่งตัวคุณไปอยู่ด้วยทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องหยิ่งเข้าไว้นะ <laughs> เนี่ยคุณจะไม่ลำบากอ่ะ มีคนให้อยู่ด้วยอยู่นะ อันนี้ก็ตรงพูดตรงๆนะครับรับบำนาญนะดีที่สุดเงินเดือนนะกินไปจนตาย นะครับโอเค <coughs> อันนี้ต่อมา จะมาพูดถึงการเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ CMC ใบที่38นะโชคชะตาท่านในช่วงนี้เป็นช่วงที่รุ่งเรืองนะครับอย่างที่สุด นะหากได้ร่วมงานทำร่วมงานลงทุนกับผู้อื่นก็จะประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับมีความเจริญนะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้หรือปรารถนาคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับ <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของความรักความรักของท่านนี่ก็จะมีความสุขสมหวังดีนะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจค้าขายท่าน ในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่สูง นะครับการสมัครงานในช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณ นะครับในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าจะได้คะแนนที่ดีเยี่ยม ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นอยู่นี้อาการก็จะดีขึ้น และจะหายเป็นปกติ นะครับในไม่ช้าโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับการดื่ม แล้วก็ระบบกระเพาะแล้วก็ลำไส้นะ ลำไส้ นะในดวงชะตา อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงคนตามวันเกิดประจำในวันนี้ดวงของคุณจะเป็นเยี่ยงไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาวัน อังคารเนี่ยนะ พูดถึงสีก่อน สีที่ควรเว้นให้เว้นเหลืองนะเหลืองบ่ดีนะ สีที่ดีก็จะมีสีชมพูม่วงส้มฟ้า สีดีสุดเนี่ย นะครับก็คือสีส้มนะสีส้มดีสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศที่ดีก็จะทิศตะวันตก แล้วก็ทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออกในดวงชะตา นะครับตัวเลขที่คุณสามารถไปเสี่ยงโชคได้เนี่ยนะ มันก็จะมีเลข4แม่มันก็จะมีเลข5เลข8แล้วก็3 0 6 4นะ5 8 3 0 6 4อันนี้ได้ในดวงชะตาก็คุณก็ไปเลือกเอา นะครับตามสบาย นะแล้วก็เลขหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนะสาล้านล้านเนี่ย ประจำในวันที่16ตุลาคมเนี่ยอาจารย์ได้ให้ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดวงดาวตัวเลขที่จะมาในช่วงวันที่16ตุลากับ1พฤศจิกาเนี่ยนะครับมันก็จะมีเลข8 5พฤหัสก็พักพฤหัสพัก16นะเอ๊ะใช่ป่ะจำไม่ได้เลยเว้ย <laughs> คุณไปดูในคลิปอ่ะ ไปดูในคลิป ช่วงกลางเดือนเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข8เลข5แล้วก็ ก่อนดาวย้ายมันก็จะมี 2 และ 4 นะน่าจะประมาณนี้2 และ 4 นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเลขเนี่ยซึ่งมีโอกาสออกให้คุณไปจับไปเลือกและจับคู่ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย นะครับหรือถ้าใครต้องการซื้อเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลเนี่ยมันจะมีอยู่2เลขเท่านั้นก็คือ11กับ44นะครับในดวงชะตา อันนี้ให้คุณไปดูในคลิปนะมันมีตัวเลขอยู่บอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเพื่อคุณตั้งใจทำสิ่งไรคุณจะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับเหงือกและฟันช่องปาก บ่อแงอะไรเงี้ยร้อนใน นะครับเยื่อบุภายในต้องระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร หรือโรคกระเพาะ นะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าคุณจะมีอำนาจนะ มีคนให้ความเคารพยำเกรงศรัทธาเชื่อถือ นะยกย่องให้คุณเป็นผู้นำนะครับ จะมีเกียรติยศชื่อเสียงต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะ คือมันสมองของคุณเนี่ยสติปัญญาความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ย จะนำพามาซึ่งผลประโยชน์เงินทอง โชคลาภ เพราะฉะนั้นดวงคุณชะตาคุณดีอยู่แล้ว ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนนะถือว่าคุณจะมีโชคลาภมีเงินมีทองนะครับจากอบายมุขต่างๆนู่นความเชื่อความศรัทธาต่างๆนะครับต่อมาคนเกิดวันศุกร์เนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยนะในเรื่องของการหาเงินหาทอง นะครับแต่คุณก็ต้องอดทนนะ ใช้ความเพียรความพยายามความบากบั่นจะประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าดวงคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบุคคลทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นคนที่รูปร่างท้วมผิวขาวแดงใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรี นะเขาจะช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะครับ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์เนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเชื่อคนง่าย นะการตกน้ำตกท่าเนี่ยความเสียหายเนี่ยคุณต้องระวังการถูกหลอกนะ ในดวงชะตา อันนี้มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทู เดเดนะครับและในวันนี้ถือว่าจันทร์ย้ายช่วง ตี 4:27 นะครับจันทร์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์เล็งชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย นะครับก็ จันทร์วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับต้องระวังความเสียหายแต่คุณเนี่ยมีโอกาสเนี่ยมีโชคลาภมีลาภปากมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับและในช่วงตั้งแต่วันนี้ไป2 วันครึ่งเนี่ย ระวังการเดินทางนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปไหน นะครับเพราะว่าจันทร์มันจะเล็ง เสาร์อยู่ด้วย นะครับเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นถ้าคุณจำเป็นไปต้องไปก็ติดเหรียญหลวงปู่ทวดไปหน่อยนะจะดีในดวงชะตา แล้วก็จันทร์ทับศุกร์ช่วงบ่าย 3:58 เพราะฉะนั้นดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเอาเฉพาะวันนี้นะจันทร์เสียนะ จะจันทร์ดีจันทร์แดงนะต้องระวัง อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของตามราศีจากชาวเมษ ราศีเมษเนี่ยดวงคุณเนี่ยตนุอยู่ภพปัตตนิคุณห่วงใยใส่ใจนะครับอังคารเล็งราหู คือคุณจะมีเรื่องผัวพันเรื่องชู้สาวความรักคุณ มากกว่าหนึ่งคน นะครับต้องระมัดระวังการเงินก็ต้องไม่ประมาท สุขคุณก็อยู่ปุตตะนะครับต้องขยันในการหาเงินหาทอง นะคู่ครองคุณก็เป็นคนที่มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับการงานยังเป็นวินาศอยู่ต้องระมัดระวัง นะครับใจเย็นบางคนก็ยังไม่ได้งานสักทีนึงนะส่วนการเงินมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับคุณมีโอกาสได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนดาวคู่ก็ยังเป็นอารีอยู่แต่ชีวิตคุณไม่ลำบากหรอกมีกินมีใช้ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตของคุณเนี่ยนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองการงานสมัครงานในงานสำเร็จความรักมีความสุข นะครับการเงินก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของงานเนี่ยนะครับดาวอังคารก็อยู่พันธุ นะบางคนก็เอางานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบกลับมาทำที่บ้านนะครับส่วนการเงินจะได้การช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีให้ระวังในเรื่องของคำพูดพอได้มาเนี่ยก็จ่ายไประวังปัญหานะครับการเงินซึ่งอาจจะเกิดจากผู้หญิง นะครับความรักคุณก็อาจจะไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณเนี่ยต้องระวังความเสียหายนะครับนู่นนี่นั่นการเอาใจตัวเองเสียทรัพย์สินลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋าตังค์เนี่ยต้องระวัง นะครับส่วนดาวการเงินคุณในวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับคู่ครอง นะ ก็ถือว่ามั่นคงให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ ชาวราศีกันเนี่ยคุณเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันกรรมะกลุ่มรักการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา นะโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับแต่จะได้อย่างไม่คาดฝัน ด้านความรักของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะครับระวังปัญหาด้านสุขภาพ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลราศีตุลดวงคุณเนี่ยดาวการเงินก็มาทับกุมลัคนาแล้วจะมีเงินมีทองประสบความสำเร็จ นะครับและดวงชาวราศีตุลเนี่ยช่วงกลางเดือนตุลาไปเนี่ยนะคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่หลักล้านขึ้นไปนะครับและในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะถือว่าการงานดีนะครับจะมีโชคลาภด้านการงาน ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยคุณกินอิ่มนอนหลับมีความสุขไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรระวังเรื่องด้านสุขภาพ นะครับการเงินคุณก็มีโอกาสได้รับหลายร้อยล้านอยู่แล้วแหละชาวราศีพิจิกนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูถือว่าจังหวะชีวิตคุณในช่วงนี้เนี่ย ดาวการเงินเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่สหัชชะทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะครับดาวประจำตัวคุณก็ดีดาวงานก็โอเค แต่ให้ระวังในเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรมังกรการงานยังเป็นมรณะ ยังไม่ค่อยนิ่งต้องระวังในเรื่องของงานนะครับ ส่วนด้านการเงินเนี่ย นะก็จะมีรายได้ที่ดีเข้าบ้าน นะครับคือความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมภ์ชาวราศีกุมดวงคุณเนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีโอกาสนะแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่บ้าง นะครับการงานก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> มีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตในเรื่องของงานเนี่ยนะครับสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ การเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังปัญหาด้านบริวาร นะครับความรักก็ต้องระวังด้านสุขภาพนะ โอเคนี้ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับ ว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชุบใบที่1นะครับ ชุบใบที่2ตรงนี้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ปั๊บใบที่3โอเคเวลา10วิเริ่มเจ๊งหัวซาสีหัวชิบปล่อยก็จับ ใบที่1วันนี้คุณได้วาด อัศวินถือดาบ นะครับแต่ในดวงชะตาของคุณเนี่ย ถือว่าในด้านของการงานช่วงเวลานี้เนี่ยจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถการเงินก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ส่วนความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจว่า ความรักจะไปต่อหรือหยุดเพียงเท่านี้ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า ราชินีถือเหรียญนะครับถือว่าในดวงชะตาของคุณก็ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้สำเร็จการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักก็จะมีเสน่ห์มีคนให้ความสนใจคุณนะครับ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่3คุณได้ฟ้า นะ2ไม้เท้านะครับถือว่าในดวงชะตาของคุณในด้านของการงานการนำเข้าส่งออกประสบความสำเร็จ นะครับการเงินมีผลกำไรที่ดีได้จากงานส่วนความรักก็มีโอกาสได้พบรักด้วย ของคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะ โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ